รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในช่วงฤดูแล้งตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเมษายน อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี จะมีสภาพอากาศแห้งแล้งและมีลมกระโชกรุนแรง เมื่อมีการจุดไฟในที่โล่งก็อาจจะกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าและหมอกควัน ไฟป่าในเขตอำเภอสวนผึ้งจึงมักลุกไหม้โหมรุนแรงในทุกๆปี และขยายกินพื้นที่ป่าต่อเนื่องนับพันนับหมื่นไร่ จนส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในป่าและวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ การเฝ้าระวังไม่ให้ไฟป่าลุกลามเป็นวงกว้างจึงเป็นเรื่องจำเป็น ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนหนึ่งจึงได้รวมกลุ่มตั้งเป็นอาสาสมัครดับไฟป่าเพื่อดำเนินการปกป้องผืนป่าจากไฟ โดยเฉพาะบนเขาแหลมและเขากระโจม ซึ่งมีความสำคัญทั้งในฐานะแหล่งต้นน้ำและระบบนิเวศพันไม้เฉพาะถิ่น กว่า10 ปีมาแล้วที่พวกเขาได้เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยจิตอาสา ซึ่งแต่ละปีอาจต้องใช้เวลาต่อเนื่องนับเดือนเพื่อควบคุมจำกัดแนวไฟ โดยเฉพาะปีนี้ไฟป่าดูเหมือนจะรุนแรงกว่าทุกปี พวกเขาจึงได้รับการสนับสนุนจากหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสืออำเภอสวนผึ้ง ซึ่งได้ส่งกำลังพลพร้อมอุปกรณ์เข้ามาช่วยเหลืออีกแรง ในช่วงที่ไฟโหมรุนแรงการเผชิญหน้าเพื่อเอาชนะเปลวร้อนเป็นเรื่องเกินกำลัง การทำแนวกันไฟจึงเป็นทางเลือกเดียวที่พอจะทำได้สำหรับกำลังคนเพียงเท่านี้ ซึ่งคงเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และเหตุการณ์เหล่านี้คงเกิดขึ้นซ้ำซาก โดยพวกเขาเชื่อว่าสาเหตุหลักของการเกิดไฟป่า น่าจะมีคนบางกลุ่มที่จงใจจุดไฟให้โหมโชนเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งหลังไฟมอดดับทริปใหม่จากส่องโลกสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ เราจะพาท่านไปดูผลกระทบของไฟป่าต่อระบบนิเวศบนเขาแหลม ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ยังคงมีสภาพเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ และพบกล้วยไม้ป่าหายากอยู่มากมายหลายชนิด สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาดูกล้วยไม้ป่าหายากของไทยบนเขาแหลม ที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากไฟป่าซึ่งโหมกระหน่ำในทุกๆปี สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ CNG ทุกปีอำเภอสวนผึ้งและพื้นที่ใกล้เคียง มักเกิดไฟป่าและกลุ่มหมอกควันปกคลุมอยู่เป็นประจำแต่ทุกครั้งที่คนรักป่าเป็นห่วงกังวลเมื่อเกิดไฟไหม้ป่า คือพื้นที่ในโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีเนื้อที่โครงการครอบคลุมผืนป่าชายแดนตะวันตก ต่อเนื่องติดต่อกับป่าดิบสมบูรณ์ในฝั่งประเทศพม่า คนรักป่าในพื้นที่จึงจัดกำลังคนคอยเฝ้าระวังไฟป่า โดยเฉพาะเมื่อเริ่มมีหย่อมควันเกิดขึ้น การเดินเท้าเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาจุดกำเนิดของควันที่คุกรุ่น หรือขึ้นไปยังจุดสูงเช่นยอดเขา เพื่อสังเกตการจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องกระทำอย่างสม่ำเสมอ ยอดเขาแหลมเป็นชัยภูมิสำคัญจุดหนึ่งที่อาสาสมัครดับไฟป่าเลือกเป็นจุดเฝ้าระวัง แต่การขึ้นไปยังยอดเขาแหลมต้องใช้การเดินเท้าและต้องพักค้างแรมกลางป่าหนึ่งคืน ทางสายนี้ไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วไป เพราะสภาพค่อนข้างรกทึบสูงชัน คนที่ต้องการขึ้นมาจึงต้องมีความคุ้นเคยและผ่านประสบการณ์เดินเที่ยวป่าอยู่บ้าง เขาแหลมเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งในโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นที่ราชพัสดุในความดูแลของกองทัพบก ซึ่งมีเนื้อที่โครงการครอบคลุมผืนป่าชายแดนตะวันตกของเทือกเขาตะนาวศรีอยู่มากถึง 132,905 ไร่ หรือประมาณ 210 ตารางกิโลเมตร เนื่องจากภูมิประเทศส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่โครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา มีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน และมีเขาสูงชันหลายแห่ง ขนาบไปกับพื้นที่ราบแคบๆซึ่งทอดยาวไปตามแนวลำห้วยหลายสาย จึงทำให้พื้นที่โดยรวมยังคงมีสภาพป่าที่สมบูรณ์และทรงคุณค่าอย่างสูงในระบบนิเวศวิทยาของไทย ประเทศไทยมีชนิดพันธุ์พืชที่มีท่อลำเลียงอยู่มากกว่า 12,000 ชนิด แบ่งเป็นเฟิร์น 658 ชนิด กล้วยไม้ต่างๆ อีก 1,000 ชนิด และในจำนวนนี้มีพืชสมุนไพรที่สามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้อีกราว 1,000 ชนิด ซึ่งยังไม่รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตจำพวกเห็ดราชนิดต่างๆ อีกกว่า 3,000 ชนิด ที่มาของโครงการศึกษาทางวิชาการเพื่อพิทักษ์รักษาและอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพธรรมชาติในบริเวณพื้นที่ของโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาให้คงอยู่ จึงเป็นการเก็บรักษาพื้นที่เพื่อใช้เป็นที่ทำการศึกษา ทำการสำรวจสภาพเดิมในธรรมชาติ เพื่อนำมาวิเคราะห์วิจัยซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของโครงการ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นภูเขาซึ่งส่วนใหญ่มีความลาดชันมากกว่า 45% ป่าไม้ในโครงการสามารถจำแนกได้เป็น3ประเภท คือป่าเต็งรัง ป่าผสมผลัดใบ และป่าดิบแล้ง ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งกำเนิดของลุ่มน้ำย่อย ต้นกำเนิดของแม่น้ำพาชีที่หล่อเลี้ยงชีวิตชุมชนฝั่งตะวันตกของประเทศ ในระหว่างปีพุทธศักราช 2544 ถึง 2548 ได้มีการศึกษาวิจัยและสำรวจพันธุ์พืชและสัตว์ป่า พบว่าบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยผากและพื้นที่เขากระโจม มีสัตว์อยู่ 457 ชนิด ซึ่งถือว่ามีความหลากหลายทางชนิดพันธุ์ของสัตว์ แต่ในแง่ของความชุกชุมยังจัดว่าน้อย ส่วนพืชพันธุ์ในป่า นอกจากป่าดิบสมบูรณ์ ยังพบป่าที่มีลักษณะเป็นป่าทดแทนรุ่นที่สองซึ่งกำลังเติบโตขึ้นมาทดแทนป่าเดิม แต่พันธุ์ไม้ในระดับไม้ใหญ่กลับมีความหลากหลายทางชนิดพันธุ์ค่อนข้างต่ำ ซึ่งทั้งหมดอาจมีสาเหตุมาจากพื้นที่เคยผ่านการแผ้วถางเพื่อใช้ประโยชน์มาก่อน แต่ขณะเดียวกันก็พบพันธุ์ไม้เฉพาะถิ่นอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะกล้วยไม้ป่าหายาก ดอกกล้วยไม้ที่เห็นคือภาพหาชมยากของดอกกล้วยไม้ชื่อสิงโตช้อนเงิน สิงโตช้อนเงินเป็นพืชเฉพาะถิ่น หาได้ยากยิ่งชนิดหนึ่งของโลก และพบได้แต่ในประเทศไทยเท่านั้น 51 ปีที่แล้วมีรายงานการค้นพบกล้วยไม้พันธุ์ใหม่ในตระกูลสิงโต บนพื้นที่ป่าดิบของจังหวัดตรังเมื่อปีพุทธศักราช 2504 หลังจากการค้นพบคราวนั้น กล้วยไม้หายากนี้ก็ได้สาบสูญไปจากป่า และยังไม่ปรากฏเคยมีผู้ใดพบเห็นอีกเลย จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2552 หรือ 48 ปีหลังจากการค้นพบครั้งแรก ก็มีรายงานจากนักสำรวจคณะหนึ่งว่า ได้มาเดินป่าที่อำเภอสวนผึ้ง และหนึ่งในทีมสำรวจได้พบเห็นต้นกล้วยไม้แปลกตากำลังผลิดอกอยู่ตรงหน้าผาสูง พันไม้นี้คือกล้วยไม้ป่าที่มีการตั้งชื่อภายหลังว่าสิงโตช้อนเงิน ซึ่งเป็นพันไม้ที่หลายคนเคยเข้าใจว่าสูญพันธุ์ไปแล้วจากป่าเมืองไทย สันสิงโตเป็นแนวสันเขาทางด้านตะวันตกของเขาแหลม ซึ่งเป็นด้านที่รับลมมรสุมจึงมีความชุ่มชื้นสูง ป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์ และเป็นแหล่งรวมของกล้วยไม้ป่าหายากหลากหลายชนิด จนกลายเป็นจุดนัดพบสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่นักนิยมกล้วยไม้ป่าจะเดินเท้าขึ้นมาศึกษาหรือถ่ายรูปกล้วยไม้ป่าเหล่านี้อยู่เสมอ กล้วยไม้เป็นพืชในกลุ่มใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีความหลากหลายมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง สีสันและรูปลักษณ์ของกล้วยไม้คือเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากคนจำนวนไม่น้อย กล้วยไม้แต่ละชนิดจะออกดอกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาของปี การเลือกขึ้นมาดูกล้วยไม้แบบเฉพาะเจาะจงชนิด จึงอาจต้องเลือกเวลาให้ถูกต้องเหมาะสม เช่นในช่วงเวลาที่ไฟป่ากำลังโหมรุกไล่ผืนป่าเบื้องล่างอยู่นี้ บนยอดเขาที่สูงขึ้นมา กล้วยไม้ป่าหลายชนิดก็กำลังชูช่อออกดอกเบ่งบาน สิงโตก้านหลอด เป็นกล้วยไม้ป่าหายากชนิดหนึ่ง โดยมากพบอยู่ตามป่าดิบเขาในระดับความสูงตั้งแต่ 700 เมตรขึ้นไปถึง 1,500 เมตร ซึ่งจะออกดอกในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน เป็นดอกเดี่ยวสีเหลืองแต้มระบายด้วยม่วงเข้ม ก้านดอกยาวเรียวงอกออกจากโคนกอ ยกให้ดอกเหลืองชูเด่นอยู่เหนือเรียวเขียวสดของกลุ่มใบ
มันเป็นใบอย่างเดียวไม่มีดอกเลย เล็กมาก ที่ยาวที่ยาวเท่าใบ
เอื้องลิ้นดำใหญ่เป็นกล้วยไม้อิงอาศัย คือมักเติบโตบนไม้ยืนต้น ใช้รากช่วยยึดเกาะให้ติดแน่นกับลำต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นไปพร้อมกัน กล้วยไม้ชนิดนี้จะพบอยู่ตามป่าดิบเขา ส่วนใหญ่จะออกดอกในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ช่อดอกเป็นแบบกระจะขนาดสั้น กลีบดอกสีเขียวแกมเหลือง และมีกลีบปากรูปไข่แผ่กว้างสีม่วงดำ กล้วยไม้ป่าเหล่านี้คือตัวอย่างบางส่วนที่พบอยู่บนสันสิงโต ซึ่งกำลังเบ่งบานแต่งแต้มให้ผืนป่ากลางฤดูร้อนมีสีสันอย่างที่เคย
ใส่ซุ่มถ่ายอยู่แล้วป่านนี้เงียบๆอยู่
ซึ่งกล้วยไม้บางชนิดนั้นมีคุณค่าทางพฤกษศาสตร์มากกว่าความงดงามในรูปลักษณ์ภายนอก เช่น สิงโตช้อนเงินและเอื้องมณีฉาย ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่เคยเชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปจากป่าเมืองไทย แต่กลับมาพบอยู่บนเขาแหลม และกล้วยไม้ป่าบางชนิดก็เป็นพันไม้สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีการค้นพบแต่ยังไม่ได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการ อย่างเช่นกล้วยไม้ที่ถูกตั้งชื่อไว้ว่า สิงโตหัวใจดำ ความเด่นทางพฤกษศาสตร์ของกล้วยไม้บนสันสิงโต อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับความสนใจ แต่แท้จริงป่าผืนนี้อาจมีความสำคัญมากกว่านั้น โดยเฉพาะในฐานะของแนวเชื่อมต่อป่าเทือกเขาตะนาวศรี ชายแดนทางด้านทิศตะวันตกของไทย เดิมเคยเป็นป่าผืนใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่การบุกรุกแผ้วถางป่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ทำให้ป่าบางแห่งทรุดโทรม ซึ่งแม้จะมีการรักษาป่าบางส่วนไว้ได้ แต่ผืนป่ากลับถูกแยกออกเป็นหย่อมป่าย่อยๆ สภาพเช่นนี้ได้กลายเป็นปัญหาต่อการขยายพันธุ์ของสัตว์ป่าและพันธุ์ไม้ ปัจจุบันจึงได้มีการวางแผนเชื่อมต่อป่าอนุรักษ์หลายแห่งทางด้านตะวันตกของไทย และป่าในประเทศพม่าเข้าเป็นผืนเดียวกัน พร้อมพัฒนาเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับป่าควบคู่กันไป เพื่อคงความหลากหลายทางชีวภาพ อันเป็นจุดเด่น เนื่องจากป่าในแถบนี้มีที่ตั้งอยู่ในเขตรอยต่อทางชีวภูมิศาสตร์ถึง 4 เขต การสร้างแนวเชื่อมป่าจะช่วยให้สัตว์ป่าสามารถเคลื่อนย้ายถิ่นหากินได้กว้างไกลกว่าเดิม เพิ่มโอกาสในการพบสัตว์ป่าต่างถิ่น การขยายพันธุ์จึงลดการผสมเลือดชิด เกิดการถ่ายเททางพันธุกรรม การเชื่อมป่าจึงจะช่วยให้สิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมที่แปรปรวน ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลในธรรมชาติ สร้างความมั่นคงด้านประชากรและสังคมสิ่งมีชีวิตในป่าโดยรวม อุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นป่าหนึ่งใน3แห่งที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่แนวเชื่อมต่อป่าเขาตะนาวศรี แต่วันนี้ยังไม่มีใครสามารถชี้ชัดได้ว่า พื้นป่าแห่งนี้ได้รับการดูแลหรือคุ้มครองมากพอหรือไม่ เพราะขณะที่คนกลุ่มหนึ่งทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อรักษาป่า คนอีกกลุ่มก็ยังไม่ลดละความพยายามในการรุกคืบเพื่อครอบครองและตักตวงผลประโยชน์จากป่า การรวมกลุ่มกันเป็นอาสาสมัครดับไฟป่าอาจเป็นเพียงช่องทางเล็กๆที่คนรักป่ากลุ่มนี้พอจะทำได้ แต่การแก้ปัญหาในพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จ ยังต้องฝากความหวังไว้กับหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีกำลังเพียงพอต่อการดูแลรักษา ให้อุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กลายเป็นส่วนหนึ่งของแนวเชื่อมป่าเขาตะนาวศรีอย่างสมบูรณ์ ทริปนี้จากส่องโลกสิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน